ขั้นตอนการจัดการออเดอร์ของระบบ meya.com กดที่มุมขวาด้านบนได้เลยนะคะ จากนั้นดูยอดคำสั่งซื้อได้จากตรงนี้เลยนะคะ จากนั้นก็เตรียมออเดอร์เพื่อส่งให้ลูกค้าได้เลยค่ะ และสามารถดูรายการที่ต้องจัดส่งได้จากตรงนี้เลยนะคะ รายการที่ต้องจัดส่ง สามารถกดตอบรับคำสั่งซื้อได้จากตรงนี้เลยนะคะ เมื่อกดตอบรับคำสั่งซื้อเรียบร้อยแล้ว จากนั้นกดดำเนินการต่อค่ะ เมื่อดำเนินการต่อเรียบร้อยแล้ว เราสามารถกดเรียกรถขนส่งได้เลยค่ะ ตรวจสอบสถานะและยืนยันการจองรถค่ะ กดดำเนินการต่อ จากนั้นกดดูรายการที่ต้องจัดส่งค่ะ พร้อมกับกดพิมพ์ Packing List ดูรายการที่เราต้องแพ็คค่ะ และกดเรียกรถขนส่งมารับพัสดุได้เลย จากนั้นกดพิมพ์ใบปะหน้าเพื่อเตรียมแพ็คของและนำใบปะหน้าไปแปะบนกล่องพัสดุได้เลยค่ะ แค่นี้ก็พร้อมจัดส่งของแล้ว ขอบคุณค่ะ